สวัสดีครับคลิปนี้สำหรับมือใหม่ที่หัดเกาหัดตีคอร์ดอะไรพวกนี้เนี่ยอยากจะสร้างสีสันให้กับคอร์ดนะครับอย่างเช่นคอร์ด C เนี่ย เราสามารถเพิ่มโน้ตตัวไหนอะไรยังไง โดยที่ไม่ต้องอิงทฤษฎีอะไรมากนะครับจำช่องเอาเลยนะครับ ก็คือคอร์ด C เนี่ย ถ้าเราจะเกาเนี่ยผมจะสามารถเพิ่มโน้ตตัวนี้นะครับโน้ตตัว D ถ้าทางทฤษฎีก็คือตัวที่ 9 นั่นแหละ กับโน้ตตัวนี้นะครับคือโน้ตตัว B ถ้าทางทฤษฎีก็คือตัวที่ 7 นะครับตามโครงสร้างของสเกลแต่ช่างมันนะครับเอาแค่ 3 ตัวนี้ก่อน นะฮะ แล้วก็อาจจะเพิ่มตัว นี้เข้าไปเป็นตัวที่ 4 ได้แต่ว่าเอาแค่ 3 ตัวนี้ก่อนนะครับแล้วเวลาเราใช้งานเราจะใช้ยังไงนะครับก็คือ โน้ตตัวนี้ปกติเราจับตัวนี้เป็นคอร์ด C ถูกไหมฮะอันนี้คือสายเปิดถูกไหมฮะเนี่ยนะฮะ เวลาเกาเนี่ยบางทีรอบแรกผมเกา C รอบ 2 ผมเกาเป็นตัดโน้ตตัว C ออก เนี่ย ก็ปล่อยตัวนิ้วชี้ออก มันจะได้ C major 7 ซึ่งให้ sound ที่ค่อนข้างนุ่มขึ้น เนี่ยสลับกันไปอย่างเงี้ยดึม ดึม เนี่ยได้ sound นี้นะครับเพราะดีนะครับ soft ขึ้นมานะครับ เล่นสลับกันระหว่างตัว C กับตัว B 2 ตัวนี้แหละอีกตัวหนึ่งก็คือโน้ตตัว D ตัวนี้ นะครับคือช่องนี้ใช้นิ้วก้อยเล่น เนี่ย ได้โน้ตเป็นพวกเสียงนายฮะ หรือเล่นทั้ง3ตัวเลยสลับกันนะครับเล่นทั้ง3ตัวเลยมันจะได้แบบ sound แบบวิ่งคอร์ด C เพราะๆ เนี่ยเหมือนเพลง ของ Big Ass ฮะ เนี่ยเวลาตีคอร์ดนะฮะ เนี่ยก็สร้างสีสันได้นะครับดีกว่าเราแบบเล่น คือเล่นอย่างนี้ก็ไม่ผิดหรอกแต่ถ้าเราอยากจะให้มันมีอะไรมากกว่าการที่เราตีคอร์ด C วนๆยืนๆยาวๆอย่างเงี้ยเราก็ใส่เข้าไป เนี่ยประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเราจะไปเล่นคอร์ดในก็ใช้หลักการเดียวกันได้นะครับ เนี่ย เราก็ดูว่าเอ้ยนี่เราจับโน้ตตัว F ที่นิ้วก้อยเนี่ยก็ได้ยืนพื้นคล้ายๆกันแล้ว มันก็เหมือนเราจับคอร์ด C ตรงนี้แหละ แล้วก็เอา capo มาคาบตรงนี้นะเราก็ใช้หลักการเดียวกันได้ แต่ว่าจะต้อง adapt นิ้วในการจับนิดนึงนะฮะ ก็คือประยุกต์เอา ถ้าปล่อยตรงนี้ก็กลายเป็นโน้ตmajor 7เนี่ย แต่ถ้าเราจับอย่างนี้ก็เป็นโน้ตตัว 9เนี่ยก็รูปร่างเหมือนกันนะฮะ เนี่ยรูปร่างเหมือนกันก็คือนิ้วก้อยอยู่ใต้นิ้วนาง เนี่ยถ้าคอร์ด C ก็เหมือนกัน นิ้วก้อยอยู่ใต้นิ้วนางสาย2เนี่ยเราก็ได้ sound ครับสำหรับการเล่นรูปแบบนี้ เนี่ยขออภัยเล็บยาวนะฮะ จับคอร์ดยากนิดนึง แต่ว่าใช้หลักการนี้ง่ายๆครับ ลองดูนะครับสำหรับมือใหม่ไม่น่าจะยากเกินไป แล้วก็สามารถที่จะ ดูเกาแล้วมันดูมีอะไรมากกว่าการที่เราเล่นแบบคอร์ดเดียวยืนพื้นนานๆครับผมลองฝึกกันดูนะครับ สวัสดีครับ